สุนัขได้ชื่อว่าเป็นเพื่อนที่แสนดีและซื่อสัตย์ของมนุษย์มายาวนานบนทุกหนแห่งของโลกใบนี้ หลายๆเรื่องราวถูกถ่ายทอดความประทับใจออกมาผ่านภาพยนตร์ หนังสือ ตลอดจนสร้างเป็นรูปปั้นอนุสรณ์สถานเพื่อเชิดชู และระลึกถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่เจ้าตูบและมนุษย์มีต่อกัน เช่นเดียวกับรูปปั้นของสุนัขผู้ซื่อสัตย์สองแห่ง ที่PALANLAจะพาไปชมกันในวันนี้ โดยที่แรกคือรูปปั้นสุนัขเกรย์ไฟเออร์บ๊อบบี้ ที่เมืองเอดินเบอระประเทศสกอตแลนด์ และอีกที่ก็คือรูปปั้นสุนัขฮาจิโกะที่เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ รูปปั้นสุนัขเกรย์ไฟเออร์บ๊อบบี้ เป็นรูปปั้นสุนัขที่เป็นแลนด์มาร์คเล็กๆของเมือง แต่มีเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ที่สร้างความซาบซึ้งใจให้กับชาวเอดินเบอระมาอย่างยาวนานเกือบสองร้อยปี บ๊อบบี้ เป็นสุนัขพันธุ์สกายเทเรีย ที่เจ้าของเสียชีวิตลงอย่างกระทันหันในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด และในทุกๆวัน บ๊อบบี้ก็จะมาเฝ้าหลุมศพของเจ้านายอันเป็นที่รักของมันด้วยความภักดี บ๊อบบี้ทำเช่นนี้อยู่เป็นเวลา สิบสี่ ปีจนเสียชีวิตลง และร่างของมันก็ได้รับการฝังไว้เป็นกรณีพิเศษ ที่สุสานเดียวกันกับเจ้าของ อีกทั้งยังมีการสร้างรูปปั้นนี้ไว้ใกล้กับสุสาน เพื่อเป็นที่ระลึกถึงเจ้าบ๊อบบี้ สุนัขผู้ซื่อสัตย์แห่งเมืองเอดินเบอระตัวนี้ด้วยค่ะ รูปปั้นสุนัขเกรย์ไฟเออร์บ๊อบบี้ เป็นรูปปั้นที่ตั้งอยู่หน้าร้านเกรย์ไฟเออร์บ๊อบบี้ ซึ่งตั้งตามชื่อของสุนัขตัวนี้ เรื่องราวของเจ้าบ๊อบบี้ เป็นที่รู้จักไปทั่วเมืองเอดินเบอระ จากความซื่อสัตย์และความรักที่มีต่อเจ้าของ เจ้าของบ๊อบบี้มีชื่อว่าจอห์นเกรย์ ซึ่งจอห์นพร้อมภรรยาและลูกชาย ได้ย้ายเข้ามาที่เมืองเอดินเบอระในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ พวกเขาเป็นชาวสวนมาก่อน แต่หางานชาวสวนในเมืองแห่งนี้ไม่ได้ จึงสมัครงานเป็นยามกะกลางคืนแทน ในฤดูหนาวปีนั้น จอห์นได้รับเพื่อนคู่หู คือเจ้าสุนัขบ๊อบบี้ตัวน้อยมาอยู่ด้วย เมื่อเวลาผ่านไป ชาวเมืองในละแวกนั้นก็ต่างคุ้นชินกับภาพจอห์นและบ๊อบบี้ ที่คอยเดินตรวจตาไปตามท้องถนนด้วยกันเสมอๆเป็นเวลาหลายปีเลยทีเดียวค่ะ กระทั่งวันหนึ่ง จอห์นล้มป่วยเป็นวัณโรค และในที่สุดก็ได้เสียชีวิตลงในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ซึ่งร่างของเขาก็ได้ถูกฝังไว้ในสุสานเกรย์ไฟเออร์เคิร์กยาร์ด เจ้าบ๊อบบี้ก็จะคอยมาเฝ้าหลุมศพของเจ้านายทุกวัน ไม่เว้นแม้แต่ในเวลาที่สภาพอากาศเลวร้ายที่สุด ผู้ดูแลสุสานพยายามไล่บ๊อบบี้ออกไปจากสุสานหลายต่อหลายครั้ง จนในที่สุดเขาก็ยอมแพ้ และหาที่พักพิงเล็กๆให้มันข้างๆหลุมฝังศพของจอห์น ในช่วงนั้นชื่อเสียงและเรื่องราวของบ๊อบบี้ก็แพร่สะพัดออกไป จนเกือบทุกวันจะมีผู้คนมายืนรอชมบ๊อบบี้ออกมาจากข้างหลุมศพของจอห์นเพื่อออกไปกินมื้อเที่ยง โดยบ๊อบบี้จะติดตามวิลเลียมดาว ช่างไม้ท้องถิ่นไปในร้านกาแฟแห่งเดียวกับที่มันเคยแวะเวียนไปกับจอห์น และที่ร้านนั้นก็จะคอยให้อาหารมันค่ะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด มีการออกกฎหมายใหม่ ซึ่งกำหนดให้สุนัขทุกตัวต้องได้รับใบอนุญาตในเมือง มิฉะนั้นพวกมันจะถูกกำจัด และในขณะนั้นเอง เซอร์วิลเลียมแชมเบิร์ต หรือลอร์ดโพรโวสต์แห่งเอดินเบิร์ก ก็ได้ตัดสินใจจ่ายค่าใบอนุญาตให้กับบ๊อบบี้ และมอบปลอกคอทองเหลืองที่มีจารึกชื่อว่า Greyfriars Bobby from the Lord Provost หนึ่งแปดหกเจ็ด License ซึ่งปัจจุบันปลอกคอนี้ก็ได้ถูกจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เอดินเบิร์กค่ะ หลายปีผ่านไป มีคนใจดีมากมายในเอดินเบิร์ก ช่วยดูแลบ๊อบบี้เป็นอย่างดี แต่มันก็ยังคงภักดีต่อเจ้านายของมัน และเฝ้าหลุมศพทุกวันอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สิบสี่ ปี จนกระทั่งมันเสียชีวิตลงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ด้วยความซาบซึ้งใจในความภักดีของบ๊อบบี้ ที่มีต่อเจ้าของมาอย่างยาวนาน ร่างของมันจึงได้รับการฝังไว้ที่สุสานแห่งเดียวกันกับเจ้านาย และมีการสร้างรูปปั้นบ๊อบบี้ขึ้นมา รูปปั้นนี้ถูกนำมาตั้งไว้ใกล้กับสุสานในเดือนพฤศจิกายนปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม เพื่อเป็นที่ระลึกถึงบ๊อบบี้ ในฐานะสุนัขผู้ซื่อสัตย์แห่งเอดินเบิร์กนับแต่นั้นมาค่ะ จากเอดินเบอร์ประเทศสกอตแลนด์ มาที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ ฮาจิโกะ คือรูปปั้นของสุนัขผู้ซื่อสัตย์ ที่ไปรอรับเจ้าของที่สถานีชิบูย่าทุกวัน แม้เจ้าของจะจากไปแล้ว มันก็ยังคงเฝ้ารออยู่ที่เดิมเวลาเดิมเป็นเวลานานถึงสิบปีเต็ม และความประทับใจของชาวญี่ปุ่นที่มีต่อสุนัขตัวนี้ จึงกลายมาเป็นรูปปั้นเจ้าตูบสี่ขา ซึ่งเป็นทั้งจุดนัดพบสำคัญ และเป็นจุดเช็คอินที่ห้ามพลาดของชิบูย่าเลยล่ะค่ะ รูปปั้นสุนัขฮาจิโกะ ตั้งอยู่ที่สถานีชิบูย่ากรุงโตเกียว รูปปั้นนี้เป็นทั้งจุดนัดพบสำหรับคนญี่ปุ่น และสถานที่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังสำหรับนักท่องเที่ยว ตามจริงแล้ว ฮาจิ คือชื่อของเจ้าสุนัข ส่วนคำว่าโกะหรือโคนั้น แปลว่ารูปปั้นนั่นเองค่ะ ย้อนไปในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ฮาจิ เป็นสุนัขสายพันธุ์อากิตะ ของศาสตราจารย์อุเอโนะฮิเดะซาบุโร่ แห่งมหาวิทยาลัยโตเกียว ที่มักจะไปรอรับเจ้านายของมันที่สถานีรถไฟชิบูย่าอยู่เสมอ ซึ่งเป็นภาพที่คุ้นตาของผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาในละแวกนั้น กระทั่งวันหนึ่งในเดือนพฤษภาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ศาสตราจารย์อุเอโนะเสียชีวิตลงอย่างกระทันหันที่มหาวิทยาลัย ด้วยภาวะเลือดออกในสมอง แต่ทว่าเจ้าฮาจิก็ยังคงไปรอนายของมันที่สถานีทุกวัน เป็นเวลานานร่วมสิบปี จนกระทั่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เรื่องราวของฮาจิก็ได้ถูกตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ และทำให้ฮาจิเป็นที่รู้จักกันไปทั่วในญี่ปุ่น ในชื่อ ฮาจิผู้ซื่อสัตย์ค่ะ ต่อมาในเดือนมีนาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ฮาจิก็ได้เสียชีวิตลง ชาวญี่ปุ่นจึงสร้างรูปปั้นของมันขึ้นมา เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความจงรักภักดี และระลึกถึงเจ้าสุนัขน้อยตัวนี้ค่ะ ทั้งนี้ รูปปั้นฮาจิโกะที่เห็นกันในปัจจุบัน เป็นรูปปั้นตัวที่สอง ที่สร้างขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ เนื่องจากตัวแรกได้ถูกทำลายในช่วงสงคราม และเมื่อปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า เนื่องในโอกาสครบรอบ แปดสิบ ปีที่ฮาจิจากไป ญี่ปุ่นก็ได้มีการสร้างรูปปั้นศาสตราจารย์อุเอโนะกับฮาจิ ไว้ที่คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยโตเกียว ที่ศาสตราจารย์เคยสอนขึ้นมาอีกด้วยค่ะ นอกจากรูปปั้นแล้ว เรื่องราวของฮาจิยังถูกถ่ายทอดออกมาเป็นภาพยนตร์ในปีคริสตศักราช สองพันเก้า เรื่องฮาจิ A Dog's Tale นำแสดงโดย ริชาร์ด ทิฟฟานี่เกียร์ หรือริชาร์ดเกียร์นั่นเองค่ะ ซาบซึ้งใจกันไปตามๆกันเลยใช่ไหมคะ กับเรื่องราวของสุนัขผู้ซื่อสัตย์ทั้งสองตัวสองมุมโลก ที่กลายมาเป็นจุดท่องเที่ยวที่ PALANLA ได้นำมาฝากกัน ทริปหน้าเราจะพาไปชมสถานที่เที่ยว หรือเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ติดตามผลงานของ PALANLA ได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ